เติมน้ำมันยังไม่เสร็จเลยทีมยึดรถมาล้อมรถ ก็มีเจ้าหน้าที่มาแสดงบัตรก็คือแบบแสดงไวๆอ่ะทำนู่นนี่นั่นปุ๊บแล้วก็จะมีอีกรถอีกคันหนึ่งจบประกบข้างหน้า มีคนมาล้อมรถนิดๆหน่อยๆสองสามคน เราก็เลย เฮ้ยเรื่องอะไรกันครับ ก็เขาบอกว่า ทาง ขอให้ลงมาคุยทางรถคันนี้ผิดคำสั่งศาล พอดีเมื่อวานครับขับรถไปทำงานต่างจังหวัดที่จังหวัดสุพรรณบุรี ก็หลายชั่วโมงมากเลยนะจากรถหยุดนิ่งจนถึงปั๊มน้ำมันน่ะน่าจะประมาณ20 กิโลขับความเร็ว110 120ตลอดทางไปถึงปั๊มน้ำมันเติมน้ำมันยังไม่เสร็จเลยทีมยึดรถมาล้อมรถ
ทีมยึดรถ เราค้างไง
ตอนนี้ไฟแนนซ์กับ คันนี้คือของ
อืม
ตอนนี้เราไม่ได้ค้างเขาเลย งวดหนึ่งเราก็ไม่ได้ค้างแต่ทีมยึดมาแจ้งว่า ผิดนัดชำระศาล ซึ่งเราเคยผิดไปครั้งหนึ่งตอนเดือนประมาณเดือนมกราคมปี
อืม
67แต่เราตอนนี้เราเคลียร์ไปแล้ว
ทีมยึดรถยังไม่รู้ ประเด็นที่สงสัยคือ
ประเด็นที่สงสัยก็คือมันรู้ได้ยังไงเพราะรถคันนี้จอดอยู่ที่ตรงนี้คือบางเสาธงสมุทรปราการ
อืม
ผมขับทำงานเมื่อวานที่สุพรรณ
อืม
เติมน้ำมันยังไม่เสร็จเลย
อืม
มาล้อมรถ
มาดูครับ
วันนี้เลยมาแกะดูโอ้โหดูเต็มเต็ม เครื่องอะไรเนี่ยครับมีแจกคำว่า GPS ดูไฟติดตลอดเวลากุญแจไม่ได้เปิดมีไมค์ด้วยโอ้โห
มีไมค์ด้วย กล้อง GPS ครับมายังไงวะใครติด
ไฟติด ซื้อมือสองมาเป็นมาปี62
ซื้อมือสองเจ้าของเก่าว่าไว้ติด
มันเป็นไม่ได้ติดมันติดเขาต้องจ่ายเลยใครยังจ่าย
เออนี่มีรหัสด้วยนี่ ใช่ไหม โอ้ ต้องระวังนะเนี่ยอย่างเงี้ย มีเมียน้อยเปล่าเรามีเมียน้อยด้วยเปล่าชิบหายแล้วเนี่ย เอ๊ะ เรามีเมียน้อยนี่ชิบหายแล้วเนี่ย ตายแล้ว เตือนภัยเตือนภัยนะ
แย่มากเลยครับเพราะว่าเครื่องตัวเนี้ย มันลุกล้ำสิทธิส่วนบุคคลมากเลยนะ เพราะว่าตลอดเวลาที่เราอยู่ในรถเราไม่รู้หรอกนะว่าเขาจะดักฟังตอนไหนเวลาไหนแต่เรารู้แค่ว่าไอ้รถเนี่ยมันมีไมค์มีไมโครโฟน สามารถตัดจ่ายน้ำมันได้ทำให้รถเราดับกลางถนนได้ มันโห มันแย่มากอ่ะอยากให้เป็นคดีตัวอย่างเลยครับเพราะว่าคดีที่เราเห็นกันมาเนี่ยเมื่อประมาณต้นเดือนที่แล้วเนาะไอ้นั่นมันคือบุคคลกับบุคคลบุคคลคือเจ้าของเต้นรถไก่คนหนึ่งแล้วนั่นคือเขารับสารภาพคือเขาติดให้ลูกค้า แต่ไอ้นี่มันคือองค์กรใหญ่มันคือไฟแนนซ์ระดับประเทศไทยอ่ะมันทำอย่างนี้กับคนอ่ะอันนี้แหละอยากให้เป็นข่าวอยากให้แบบว่าลองเป็นคดีตัวอย่างไปเลยอย่างเงี้ยครับทีมงานแต่ละคนน่ะเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันดีหรือไม่ดีอ่ะถ้าเขาจะมาดักปล้นเราดักจี้เราจะทำยังไงอ่ะ ถ้าสมมติว่าเราเพิ่งไปเบิกเงินจากอะไรมาสักอย่างหนึ่งเฮ้ยฮัลโหลผมเบิกเงินมานะ2 ล้านเนี่ยเงินอยู่กับผมแล้วนะให้ผมไปเจอที่ไหนแล้วถ้าคุณกำลังดักฟังอยู่แล้วคุณเป็นคนแบบว่าอยากจะได้เงินพอดีจะทำยังไงอ่ะไม่ดักปล้นผมตายห่าเลยเหรอใช่ไหมอ่ะ